ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนแบ่งช่องตึกด้านขวาที่มีทั้งหมด 6 ช่องค่ะ ในใบงานมีทั้งหมด 5 ช่องจึงต้องขีดเพิ่มขึ้นอีก 1 ช่องค่ะ ลากเส้นตึกด้านบนนะคะ และเขียนหมายเลขค่ะ มีทั้งหมด 6 หมายเลขค่ะ 1 ถึง 6 เขียนหมายเลข 1 2 3 4 5 6 ตามช่องค่ะ ขีดเส้นเพิ่มด้านล่างอีก 1 ช่องค่ะ เห็นว่าเส้นตึก เส้นถนนต่างๆ จะวิ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางภาพ เราเรียกว่าจุดรวมสายตาค่ะ โดยช่องที่ 1 3 5 จะวิ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางค่ะ ช่องที่ 2 4 6 จะเป็นเส้นตรงแนวนอนค่ะ ช่องที่ 2 4 และ 6 ให้นักเรียนกำหนดจุดด้านบนและด้านล่างของทุกตึกค่ะ ลากเส้นตรงแนวนอนช่องที่ 2 ช่องที่ 4 และช่องที่ 6 ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ ส่วนช่องที่ 1 ช่องที่ 3 ช่องที่ 5 ให้นักเรียนขีดเส้นด้านในเพื่อทำหน้าต่างค่ะ ลากเส้นให้ตรงนะคะ นักเรียนดูระยะห่างระหว่างตึกกับหน้าต่างว่าเท่ากันด้วยหรือไม่ค่ะ 1 และ 3 ให้นักเรียนลากเส้นเข้าหาจุดรวมสายตาค่ะ แบ่งช่องหน้าต่างนะคะให้ได้ทั้งหมด 4 ช่องค่ะ โดยใช้วิธีการจุดนะคะ เมื่อแบ่งช่องได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนลากเส้นเข้าหาจุดรวมสายตาค่ะ โดยเส้นหน้าต่างนะคะ ให้นักเรียนลากยาวเป็นเส้นเบาๆนะคะ โดยลากจากช่องที่ 3 นะคะ ไปหาช่องที่ 5 ค่ะ เมื่อได้เส้นหน้าต่างครบแล้วนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นให้เข้มค่ะ เพื่อมองเห็นชัดเจนและเส้นสวยงามนะคะ ต่อไปนะคะทำช่องที่ 5 ค่ะ ทำแบบเดียวกับช่องที่ 3 นะคะ จะสังเกตว่านะคะ เส้นจะวิ่งเข้าหาจุดรวมสายตาเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำหน้าต่างในช่องที่ 2 ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะเป็นเส้นแนวนอนให้นักเรียนกำหนดจุดก่อนนะคะ เพื่อกะขนาดสัดส่วนให้เท่ากันค่ะ ช่องหน้าต่างแต่ละช่องจะได้มีความเท่ากันนะคะ หน้าต่างช่องที่ 4 นะคะ ก็ทำเหมือนช่องที่ 2 ค่ะ กะขนาดก่อนนะคะกำหนดจุด เพื่อแบ่งช่องให้เท่าๆกันและลากเส้นเป็นแนวนอนนะคะ จับไม้บรรทัดให้ตรงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการทำหลังคาในช่องที่ 3 และช่องที่ 5 ค่ะ ลากเส้นต่อขึ้นไปเลยนะคะ ลากเบาๆค่ะ เป็นเส้นร่างค่ะ ลากเข้าหาจุดรวมสายตานะคะ เป็นความสูงของหลังคาค่ะ ให้นักเรียนกำหนดจุดกึ่งกลางของหลังคานะคะ เสร็จแล้วลากเส้นเข้าหาจุดกึ่งกลางของหลังคานั้นค่ะ จะเป็นมุมสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ ต่อไปนะคะก็ตีเส้นแนวนอนนะคะ ทำหลังคามุมโค้งนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้นักเรียนลากเส้นขึ้นไปด้านบนของอาคารนะคะกำหนดจุดกึ่งกลางค่ะ และนักเรียนลากเส้นนะคะ จากสุดของตึกนะคะ โค้งไปหาตึกค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จับเส้นโค้งให้เรียบร้อยค่ะ โค้งให้สวยงามไม่กระตุกนะคะ เสร็จแล้วลากเส้นแนวนอนค่ะ